สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องพรบริษัทกาสิโนมานำเสนอ ไม่เลื่อน พระราชบัญญัติกาสิโนเข้าคณะรัฐมนตรีวันนี้คลังหวังเก็บรายได้นักท่องเที่ยวไม่ได้มุ่งเน้นการพนัน วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลัง เปิดเผยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจบันเทิงครบวงจรจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันนี้ ไม่ได้มีการถอนซึ่งคงมีการคุยกัน โดยในชุดทำงานของตนได้หารือกันอย่างละเอียดถึงความจำเป็นและประโยชน์ เราเห็นชัดเจนเลยว่าเพื่อการแข่งขันกับประเทศอื่นๆที่เขาทำอยู่ ว่าได้ผลเยอะกว่าเมื่อมีสิ่งที่เราให้ความสนใจต้องดูแลกำกับจริงๆ แล้วทั่วโลกพื้นที่ที่ใช้สำหรับเกมรูมหรือความสนุกสนานทางนั้นเป็นเพียงพื้นที่ส่วนน้อย และวันนี้ทั้งโลกรายได้ที่มาจาก entertain และเรื่องอื่นๆจะเยอะมาก เมื่อถามว่านอกจากกฤษฎีกาแล้วมีหน่วยงานอื่นไม่เห็นด้วยอีกหรือไม่ นายพิชัยตอบว่าจริงๆแล้วไม่มีใครไม่เห็นด้วยในเชิงหลักการ ทุกคนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยหมดอาจมีไม่ขัดข้อง หนึ่งถึงสอง รายแต่ที่เหลือเห็นด้วยหมด มีข้อสังเกตตรงกับหน่วยงานที่ดูแลอยู่คือห่วงเรื่องกาสิโน กลัวคนไทยหรือเด็กจะเข้าไปเล่นอายุได้หรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่รับไว้ตนเข้าใจว่ามีคณะกรรมการนโยบายและหน่วยงานคอยดูแลอยู่ ดังนั้นจะหยิบเรื่องนี้มาดูว่าจะกำกับอย่างไรเป็นเรื่องที่ต้องดูแลอยู่แล้วทั้งนี้เราไม่ได้สนับสนุน แต่สิ่งที่ตั้งใจคือให้ต่างประเทศเข้ามาใช้เงินมากกว่า เมื่อถามว่าทำไมไม่ออกกฎหมายกาสิโนโดยตรงแบบนี้เหมือนเอาการท่องเที่ยวมาบังหน้านายพิชัยตอบว่า ไม่ใช่คิดว่าหลายอย่างเป็นเรื่องของ Entertainment Complex ให้ลองตั้งข้อสังเกตดูว่าในห้างสรรพสินค้ามีใครเข้าไปซื้อสินค้าจริงๆบ้าง ทุกคนปรับตัวหมดแม้แต่ในห้างใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ออกแนวหลากหลาย เป็น Entertainment ในตัวเองทั้งศูนย์อาหารการแสดงให้เด็กดู นอกเหนือจากการช้อปปิ้งเพียงแต่อันนี้เป็นขนาดใหญ่ ฉะนั้นต้องทำงานร่วมกันองค์ประกอบในเนื้อที่ขนาดใหญ่อย่างนี้ต้องดูแลให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน จึงต้องออกกฎหมายมากำกับดูแล เมื่อถามว่าพรบฉบับนี้กับกฎหมายพนันออนไลน์ที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี กำลังทำเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ นายพิชัยตอบว่า เป็นคนละเรื่องเรื่องนี้ต้องตรงไปตรงมาคิดว่าการกำกับคงได้มาตรฐานยืนยันว่าเรื่องกาสิโนเป็นเพียงส่วนน้อย รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากเรื่องอื่นเช่นโรงแรมร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียง และหากอยู่ในที่เหมาะสมบริเวณใกล้เคียงก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยการจ้างงานจะเติบโตขึ้น ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรบ้างคะแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ